ลองจ้องภาพปราสาทที่อยู่ด้านบน เอาไว้นานๆ ปราสาทด้านล่างอย่าเพิ่งไปสนใจมัน แต่ตอนนี้หน้าที่ของคุณคือการเอาตาจ้องไว้ที่ตัวเงาของปราสาทสีที่อยู่ด้านบน จ้องมันไว้โดยกระพริบตาให้น้อยที่สุด และห้ามมองไปทางอื่นเด็ดขาด ผมให้เวลา ยี่สิบ วินาที จ้องเอาไว้เลย จ้องเอาไว้นะครับ จ้องไว้นะ ห้ามมองไปทางอื่น เหลืออีกประมาณสักสิบวินาที เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นในสมองของคุณ แต่กิจกรรมต่อไปนี้จะทำให้คุณตกตะลึง จ้องเอาไว้ นี่เป็นหนึ่งในภาพลวงตาที่ผมชอบที่สุดนะครับ มหัศจรรย์มาก สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง คราวนี้รีบจ้องปราสาทที่อยู่ด้านล่างได้ครับ นั่นแหละปราสาทนั้นเห็นไหมมีสีสวยงามขึ้นมาไหมครับ มีสีสันสวยงามนะครับ โอ้โห ท้องฟ้าเป็นสีฟ้า ปราสาทมีสีขึ้นมาได้อย่างไร แล้วสีนั้นก็จะค่อยๆจางหายไปในที่สุดนะครับ จนกว่าเราจะจ้องใหม่ ใครไม่เข้าใจรีบกลับไปทำนะครับ แล้วพยายามเห็นปราสาทนี้ให้เป็นสีให้ได้ เห็นง่ายมากนะครับ ทำได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับ แต่เราต้องตั้งใจจ้องให้ดีนะครับ จ้องปราสาทสีบนแล้วนำสีนั้นมาเหมือนกับถ่ายโอนให้กับด้านล่าง แต่จริงๆไม่ใช่ครับ เราไม่ได้ถ่ายโอนสีใดๆทั้งนั้น การทำงานของมันมหัศจรรย์ยิ่งกว่านั้นอีก ซึ่งก็คือหมายความว่าอย่างนี้ครับ ตาของเราเนี่ยจะมีเซลล์ประสาทเซลล์นะครับรับสีอยู่ในดวงตาเรียกว่าโคน เซลล์ที่ใช้ทำงานในเวลาที่แสงต่ำหรือรับเซลล์รับแสงสีขาวและดำเนี่ยชื่อว่า rods นะครับ นั่นคือ rods แต่เวลารับสีเราเรียกว่าเซลล์โคน โคนคือ color ถ้าใครจะไปสอบวิชาจักษุแพทย์ครับจำไว้ เวลาที่เซลล์ใดก็ตามมันทำงานนานเกินไปเนี่ยมันจะเริ่มอ่อนล้า แล้วมันจะเปิดโอกาสให้เซลล์อื่นๆได้ทำงานมากขึ้น อย่างเช่นเวลาเราจ้องพื้นที่ปราสาทสีบน ถ้าพื้นที่นั้นเป็นสีออกแนวเหลืองๆนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ของท้องฟ้าเนี่ย เซลล์ประสาทสีฟ้านะครับเซลล์ประสาทสีเหลืองขออภัยครับ และสีเขียวมันจะทำงานหนักมาก ส่งผลให้เซลล์ประสาทสีอื่นๆ เช่นสีฟ้ามันจะทำงานได้ดีขึ้นเวลาเราจ้องสิ่งที่เป็นสีเทาอยู่ เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นสีเทากลายเป็นสีฟ้า เพราะสีเหลืองหรือสีเขียวถูกระงับการทำงานโดยสิ้นเชิง มันไม่มีสีเหลืองและสีเขียวปนอยู่ในสีเทานั้นเลย ถ้าเราเคยผสมแม่สีหรือวาดภาพสีน้ำเนี่ยเราจะเข้าใจว่าสีที่ผสมกันต่างๆ มันจะทำให้เกิดสีต่างกัน เราดึงสีไหนออกจากการผสมสี สีนั้นก็จะเปลี่ยนแปลงไปเช่นเดียวกัน เหมือนกันไอ้รูปปราสาทเราจ้องสีฟ้านานๆ เวลาสีฟ้ามันหยุดทำงาน เวลาเราจ้องปราสาทที่อยู่ด้านล่างที่เป็นสีออกแนวเทาขาวๆหน่อยเนี่ย มันจึงกลายเป็นสีเนื้อหรือสีอิฐซึ่งสวยงามขึ้นมา เพียงเพราะว่ามีเซลล์ประสาทบางเซลล์ไม่ทำงาน เซลล์ที่เหลือจึงทำงาน และทำให้มันเกิดเป็นสีขึ้นมาได้ แม้จริงๆภาพนั้นจะเป็นภาพขาวดำ ขอให้จำไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสีเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีอยู่ในจริงๆในธรรมชาติ สมองของเราเนี่ยสร้างมาจากการตัดของคลื่นแสง เมื่อไหร่ที่สิ่งวัตถุใดเนี่ยดูดซับสีไหนและปล่อยสีไหน สมองก็จะนำสีต่างๆมาให้เราเห็นตามที่มันเป็น ในในสมองมันเซลล์สมองเซลล์ตานะครับมันทำงานเวลาที่แสงทุกแสงสีทุกสีถูกสะท้อนอันนั้นไม่มีการดูดซับสีใดๆเลยนั่นคือสีขาวแต่ถ้าสีทุกสีคลื่นแสงทุกแสงเนี่ยถูกดูดซับเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นสีดำทำให้เรามองไม่เห็นสีใดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการทำงานที่น่าสนใจซึ่งแปลว่าในห้องที่มืดนะเกือบจะมืดสนิทเนี่ยเราจะมองไม่เห็นสีใดๆเลยนอกจากสีขาวดำสีเทาๆนะครับเนื่องจากนั่นแหละครับบอกแล้วว่าเซลล์ประสาทโคนของเราไม่ทำงานและเซลล์ประสาทรอสที่ทำงานในสภาพขาวดำมันทำงานแทนนะครับสีไม่ได้มีอยู่จริงหลายอย่างในโลกนี้มากๆที่ไม่ได้มีอยู่จริงแต่สมองของเราเนี่ยสร้างแล้วก็นำมันมาหลอกเราเพื่อให้เราสามารถจะดำรงชีวิตอยู่รอดได้อย่างดีขึ้นนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเรารู้ทันมันเราก็จะเล่นสนุกกับมันได้แล้วเราก็จะรู้ทันสมองได้นี่เป็นคลิปสุดท้ายในซีรีส์นี้แต่เป็นหนึ่งในภาพลวงตาที่ผมชอบที่สุดไปดูคลิปอื่นๆในซีรีส์นี้ได้และอย่าลืมเข้าไปดูในหนังสือขุนเขาเกาสมองซึ่งมีนะครับข้อคิดดีๆมากมายเกี่ยวกับเรื่องการนำภาพมายามาใช้ให้ทำให้คุณเนี่ยเข้าถึงสัจธรรมมากยิ่งขึ้นแล้วเราพบกันในคลิปอื่นๆสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วอย่าลืมใช้ชีวิตอย่างมีสติและรู้ทันสมองตัวเองเราจะสามารถที่จะฉลาดและใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขประสบความสำเร็จได้มากขึ้นอย่างแน่นอนแล้วพบกันสวัสดีครับ